อ่ะ
ไม่เห็นลูกใช่ป่ะพี่สิงโต
นิ่งไม่รู้อะไรเลยเลยพริกเหรอ
ถ้าลูกอยู่ข้างหน้านะสวยเลย กินอันอยู่กับพื้นนะ
เดี๋ยวกินเป็นแล้วนี่หว่า ไอ้โตรู้ป่ะเนี่ย เออฉลาดแล้วเว้ยอ่ะพริกอ่ะ มา ไอ้ที่แม่ยังดีกว่าไอ้กะทินะกะทิตื่นนะ ไอ้ที่ไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะ ใช่ไหม ไอ้ นิ่งเนี่ย อันนี้มันนิ่งเนี่ยเนี่ยเดินเข้าหาเนี่ย ตัวไปเอาแครอทมา
ให้ออกไปเลย
ดาวมาแล้วอ่ะมา
อยู่อะไรข้างใน ให้อยู่อะไรข้างในแล้ว
อ่ะเดี๋ยวหนีไปไหนแล้ว
ออกวะ
อิ่มแล้วเหรอ
ไม่อิ่มครับกินได้
นะอิ่มแล้วเหรอปิ๊ก
เออใกล้
ไอ้ ลูก ส่งแล้วตั้งให้พี่หน่อยนะ แล้วตั้งกับลูกอ่ะ
ครับ
Я не удивлен приезду повторному. Вот.